Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
จากเดิมไปแผงแค่2แผ่นนะครับของปั๊มตัวยี่ห้อจีเนียสที่ลูกค้าติดตั้งเองนะครับ ของเดิม ให้กำลังงานได้น้อยมากรอบปั๊มต่อของเดิมจะอยู่แค่ประมาณ 1,400 รอบตอนนี้มันขึ้นอยู่ 2,900 รอบ กระแสอยู่ที่ 7 แอมป์นะครับตอนนี้เวลาบ่าย 3แรงดันคงเหลืออยู่ที่ 66 โวลต์ ที่ 2,900 เดี๋ยวมาดูแรงน้ำกัน อันนี้คือน้ำที่มาจาก submerse นะครับแล้วก็ต่อมาก่อนที่จะขึ้นไป ข้างบนถัง เปิดแยกออกมาเลย แดดอย่างที่เราเห็นนะครับประมาณบ่าย 3 โมงนะครับแรงน้ำที่ได้ พุ่งตกไปประมาณสักเมตรหนึ่งได้ข้อนิ้ว2ครับ
Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. This game ain't nothing, this game ain't nothing. On my way to the top, on my way to the top. I love this money, I love this money. Just set it on fire, set it on fire. Don't mean nothing, 'cause it don't mean nothing. Here's one for the night. Here's one for the night. Don't waste my time, don't waste my time.